สวัสดีครับผมชื่อนัยโพธิ
โอ้โอ้
พี่บ่าววันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องติดประตูใช่ไหม เอาเขียดเราไปด้วย
เออ เออเอาดู
กบหรือเขียด
ไปอันนี้นี่กบเหรอ
เอาไปเลยไหมของพวกนี้ไอ้พวกอุปกรณ์ติด วันนี้เสร็จไหมติดประตูกับ
เอาตู้ก่อนเอาตู้ก่อนเลยตู้ก
เอาประตูก่อนบ่
็ จะได้เอาแต่ยังทำยังอยู่
ผมว่าเอาไปเผื่อเลยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราติดประตูเราก็ล็อกเอาไว้ข้างในได้แล้ว เนาะ
เอาไป
ใช่ไหมล่ะ
อะไรเนี่ย เขาดีมั้ยเหรอ
อ๋อเขาดียังอันนั้นยังไม่แจ้ง
เดี๋ยว เขาดีที่เขาดี
อันนี้บอก FC ไว้ก่อนเลยว่า อันเนี้ย ทางผู้ใหญ่ใจดี ทักมาบอกแล้วว่า อย่าเพิ่งเอาไปก็ได้แล้วแต่ทีมงานจะตัดสินใจ
เอาไปหาอะไรก็ได้
เพราะว่ามันต้อง พร้อมเตียงอะนะนึกออกไหม
โอเค
เออ ถ้าเอาไปก็ยังใช้ไม่ได้นะ
อันนี้อะไร นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่มี
อันนี้ของที่ FC เพิ่นชุดติดตั้งอันนั้นนะติดตั้งประตู
นี่เหรอ อ๋อประตู นี่ก็เสื้อผ้ามีป่ะนี่ไงวะ
ไปโอเคเอา ไปเดี๋ยวผมจะเลือกของที่ต้องเอาไปเนาะ
เอากบไปด้วยกบ
ดูให้หน่อยนะ
ไปก็เดินไปเลยเนาะใช่
เดี๋ยวผมจะเลือกของที่จำเป็นต้องเอาไป
นี่จะไปไหนจะไปเล็กของเรือจากบ้านมันหรือเปล่า
ไหน
ตัวเล็กใครเล็กอะ
เหลือบ้านโน้นเหรอ
หรือเปล่าหรือว่าของเอ็นนะ
เหลือบ้านโน้นเรามาไหม
นี่ไงจะเล็กไง ไม้บ้านอะไรไม่รู้ตัวเนี้ย
บอตัวนี้เอาไปแล้วตัวนี้เอาไปตัวนี้น่ะแต่เจ้าเลือกหาเนี่ย
ว่า นี่อะไรให้นะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอาสายไฟผล
นี่
ไปอันนี้
อันนี้บ้านอะไรตัวเนี้ย หรือเปล่าหรือว่า
นั่นแหละน่าจะใช่
เราก็จะอาจจะใส่ไฟตรงนี้
เอ้ยทำไมมันเซมาแต่ทางนี้วะ นี่นะ FC อ้าวพี่บ่าว เราจะต้องวิ่งไปเอาไอ้นั่นด้วยเลย แผ่นนั้นนะเรา ต้องใส่แผ่นนั้นโปะข้างบน
ปิดแผ่นไว้ปิดแผ่นโน้นนี่ติดตู้ด้วย
นี่จะเดินสายไฟด้วยบ่
ไม่เผื่อไว้
เผื่อไว้ก่อนบ่ เอาลังไอ้นี่ไปเลยไหม
เนี่ย
ลังอุปกรณ์ไฟอ่ะ
เอาไปเลย ได้ถ้าจำเป็นได้เดินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่บ่าวเพราะว่าเพื่อนส่งมาให้อยู่เอ้ยยังไม่บอกเลยวะ
จะบอกแล้ว
ยัง
บอกเลยบอกเลย
อ๋ออุปกรณ์ไฟทางผู้ใหญ่ใจดีกำลังส่งมา ถ้าเดินก็คงจะต้องรอไอ้กล่อง
ส่งพวกกล่องใช่ไหม
เพื่อนส่งพวกหลอดพวกอะไรมาด้วยนะ
ใส่อะ
สายมันไม่รู้เหมือนกัน
เอาทีหลังทีหลังเนาะ
เอา พร้อมกันก็ได้หรือว่าไง
เดี๋ยวรอก็ได้รอกล่องนะเห็นแล้วก็
คือมันเป็นอย่างนี้อันนี้แจ้งแล้วเนาะ ก็คือ มีผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ท่าน สนับสนุนในเรื่องของ
ไฟ
อุปกรณ์พวกกล่องไฟพวกอะไรเนี่ยนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าสายไฟจะมีหรือเปล่า
อืม อืม
นะถ้าไม่มีเราก็ไปซื้อเสริมเอาก็ได้
อืม
เนาะ
อืม
อันนี้ที่มันเหลือจากบ้านยายนางนะเดี๋ยวเราก็เอาไปใช้ก็ได้
เออ ใช่
แล้วก็มีที่มันทำบ้านผมเหลือก็มีพวกเยอะอยู่
เออ
สายไฟที่มันเหลือจากการทำบ้านผมนะเดี๋ยวก็ไปเสริมเติมแต่งกันไป
เออ โอเค
นะแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีอยากจะขอจากช่างไฟไม่รู้ช่างไฟจะทำให้ได้หรือเปล่า
ว่า
ท่านอยากให้ย้ายไอ้ข้างบนน่ะ
ได้ได้
สวิตช์ข้างบนน่ะมันอยู่บนเกินย้ายลงมาข้างล่างให้มันทำ
ไม่แล้วก็ ถ้ามีตู้แล้วก็ติดตั้งเพิ่มลงข้างล่างเลยตอนนั้นก็เอาไว้นั่นแหละ
ติดตั้งตู้ข้างล่างเลยใช่ไหม
เออ
ได้เหมือนกัน
ได้ได้ ก็ไปซ้อม
อ๋อโอเค อ๋อไม่ต้องย้ายก็ได้แต่ว่าเอาเพิ่มตู้ข้างล่างเอา
เออนั่นแหละ
เวลามันตัดไฟมันก็จะตัดจากตู้นี้ไป
ใช่ มันเป็นสองชั้นเลยไงใช่ไหม
สองชั้นไปเลยโอเค
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเราดูมันมีอะไรบ้างเนาะมีตู้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดู
ได้ อืม อืม
ค่อยว่ากันทีหลังไฟเนาะตอนนี้ก็ปิดไอ้ผนังปิดกันห้องเนาะ
โอเค
ปิดประตู
เดี๋ยวจะเอากบเอาไป
นะ
นี่เนาะอุปกรณ์ที่เราต้องใช้
เอาครบไปก่อน
นี่กบ
อันนี้อาจจะใช้เนาะเนาะระเนงนะระเนงอาจจะใช้เนาะ
อุปกรณ์ ฮะ เราเผื่อเราเวลาเราเหลือเนาะ
เออ
เราเอาไปทำก็ได้อันนี้พวกนี้เอาใช่หมดเลยนี่
อันนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว ไปเบิ้ลเลยก่อน ไปเนี่ย นี่มาผมเอง
ของที่ต้องเอาไป
มาแฝงนะมาแฝงนี่เรา ติดประตูหนึ่งครับผม
อ่ะนี่
ห้องสองครับผม
ฮะ
เดี๋ยวก็ให้รายละเอียดก็ อะไรก็หนักกันเลย ในข้าง
ของที่ต้องเอาไปนี่สิ อ่ะ อันนี้คือเผื่อเราทำประตูอะไรเสร็จเร็วเราก็ไปทำพวกนี้ต่อก็ได้
หมดแล้วนะครับ
แต่ว่าผมดูแล้วแค่ประตูกับนั้นก็ น่าจะทั้งวันอยู่แหละ
เออนั่นแหละ
เนาะเผื่อไว้ก่อนเนาะพอทำประตูเสร็จแล้วก็ล็อกไว้ข้างในก็ได้
ใช่เห็นคุณเมียวว่าให้ล็อกไว้เลย
เออ อ่ะงั้นแบบเอามาเลยดีกว่าของพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ย มันมีเหล็กอยู่ด้วยเขาส่งเหล็กมา
เด็กมีเหรอ
มีดิ นี่ เหล็กสำหรับทำประตูข้างหน้านี่
เออ
อ่ะนี่ใช่หมดเลยนี่ประตูนี่เอ้า
ไป อุ้ย
นี่ใช่หมดเลยนี่
คิดเด็ดไปคิดเนาะ
เออ เหล็กอะไรต่างๆเราก็เอาไปเลยเพราะว่าเรานี้เราเอารถคันนี้ไปเพื่อขนโดยเฉพาะ เดี๋ยวขึ้นไปจัดระเบียบก่อน FC
แล้วก็ ตู้เชื่อมไฟเบอร์สว่านจบ เดี๋ยวเรื่องไฟเดี๋ยวรอทาง FC ส่งมาก่อนนี่ค่อยว่ากัน เราทำส่วนที่มีก่อน โอ้ว่าบ้านหลังนี้คือไม่ธรรมดาแล้วผมว่าไง บ้านน้องอ่ะสุดยอดแล้ว
ก็คือน้องเป็นผู้หญิง
ใช่
ทางผู้ใหญ่ใจดีก็เลยแบบอยากให้ทำประตูแบบ 2 ชั้นไป่เลย
ก็ ใช
ก็คือมีประตูหน้าบ้านด้วย
คือ
แล้วก็เป็นประตูห้องต่างหาก
ตามความจริงแล้วน้องเขาน่า นะก็ครับเนาะ พาพ่อจนเด็กแต่เด็ก
เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีกหรือเปล่า
ครับ
อุ้มขนมขึ้นเลยลูก
ขนมขาดไม่ได้พี่บ่าวเดี๋ยว
เออ นะทุกคน
หม้อข้าวเด้อ
ดูก่อนว่ามีอะไรเหลือ หลงลืมอีกหรือเปล่า มีอะไรอีกหรือเปล่าที่เราเอาไปนี่
เอออะไรอ่ะ
ชุดสายไฟยังก่อนเนาะ
ยัง
เพราะว่าสายไฟวันนี้น่าจะยังไม่ได้ทำ
นี่ไหม
มีอะไรอีกอะ นี่พวกรางไฟรางอะไรก็มีเหลืออยู่นะ
เอาทำนี้ก่อน
เหลือจากบ้านหลังนี้ที่ทำหลังนี้แล้วก็ของเยนาง
ได้เนี่ย
อันนี้เป็นกุญแจล็อกโซ่จักรยาน
เอ๊ะอะไรเนี่ยต่อไปเนี่ย
เอาไปดิ ขาดไม่ได้นะ
ที่นี่ครับ ผมก็เผื่อน้องแล้ว เผื่อคนกว้างเลย
ดูน้องคนที่เทใส่ถุงให้
มีอะไรอีกที่ต้องเอาไป
ทำที่กระปุกนะ
โอ้ไปทิ้ง
มีอะไรต้องใช้อีกเนี่ยนึกไม่ออกเลย หมดแล้วบอก
เดี๋ยวนะเอานี้ก่อนไป เดี๋ยวเอาแผ่นก่อนยิงแผ่น กันห้องแล้วก็
อ๋อของน้องเพชรที่ส่งมาเมื่อวานเนี่ยยังไม่เอาไปเดี๋ยวรอไปพร้อมกันกับตัวนู้น
โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน
โอเคครับผม นะ ก็ นะฝากคลิปนะ ไว้เท่านี้ก่อนนะ FC เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ